สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง YouTube ครับ เมื่อสักครู่นี้ทำพิธีไป แต่ว่ามันกระท่อนกระแท่นนะครับ สัญญาณมีปัญหาบ้างติดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอันนี้ผมสรุปให้แล้วแล้วกันนะครับว่าทำพิธีไปเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่น้องที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ณตอนนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะสิบหก มีนาครับ เลข ธูปก่อนแล้วกันนะครับน่าจะจัดหนักๆนะฮะ ดูครับ สองตัวท้ายสองตัวแล้วก็สามตัวนะฮะ แปด หนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ เก้า ห้า สามนะครับ แม่งวดที่แล้วเก้าห้าสองงวดนี้เก้าห้าสาม ก็ติดไว้หน่อยแล้วกันนะครับตัดสองตัวห้าสามอัดหนักๆนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะอัดหนักๆห้าสามนะครับติดไว้นะครับตอนนี้ยังซื้อได้อยู่รีบไปซื้อนะครับ เอามา เลขวิเคราะห์บ้างครับวิเคราะห์ออกมาแล้วตัวเด่นมีดังต่อไปนี้ครับแปด ห้า สาม สอง แปด สอง แปด หกครับ แล้วก็แท่นแท่น สามตัวนะครับควรจะติดไว้นะฮะ ห้า หก แปด งวดที่แล้วยังเสียดายไม่หายบางท่านอาจจะเฮงนะครับบางท่านอาจจะไม่เฮงไม่เป็นไรครับงวดนี้ ขอให้เข้าเต็มๆแล้วกันนะครับสำหรับสิบหกมีนาคมเดี๋ยวไป ลุ้นกันนะครับแล้วก็ไปฟังผล ประมาณสักบ่ายสี่โมงเนาะก็จะได้รู้ผลแล้วนะครับว่ามันจะ หมู่หรือจ่า จะไปทางไหนนะฮะ อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันทุกงวดเนาะเข้าไม่เข้าก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของดวงของโชควาสนาฉะนั้นก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อมันดวงสมพงกันมันก็จะได้อ่าเฮงๆด้วยกันนะฮะถ้าไม่สมพงกันมันก็ดูครั้งเดียวแล้วก็ไปเลยนะฮะ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดี มีความสุขนะครับได้เฮดังๆแล้วกันในงวดนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับวันนี้ แล้วก็งวดนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับขอบารมีกงประทานพรทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ